สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา Preview อัปเดตนะครับ ที่จะเข้ามาใหม่ในวันที่ 14 กุมภานะครับวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ อัปเดตใหม่ที่จะเข้ามานะครับ มีทั้งกิจกรรมแล้วก็ตู้กาชานะครับ แล้วก็เหมือนจะมีของมาขายฉลองช่วงวาเลนไทน์ด้วยนะครับ เท่าที่เห็นที่เขา add มาเนี่ย ก็จะมี กิจกรรม Battle Rush นะครับ ก็จะเริ่มพรุ่งนี้เนาะมีตู้กาชาใหม่นะครับ แล้วก็จะมี add line up ของ Diamond Shop นะครับ โอเค ทีนี้ มาดูทีละอย่างเลยละกันนะครับสำหรับกิจกรรม Battle Rush นะครับ กิจกรรมนี้มันจะเป็นด่านให้เราลุยไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณ 5-7 ด่านนะ น่าจะเป็นแบบธรรมดา 5 แล้วก็เป็น Extra นะครับ ประมาณนั้นอาจจะ 6 5 หรือ 6 ด่านนี่แหละ นะครับ ก็โดยปกติแล้วของ Battle Rush นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนบอกไว้นะว่า เราต้องใช้ทีมของเราล้วนๆนะครับ คือไม่สามารถยืมตัวเพื่อนมาใช้ได้นะ Support Formation are not available นะครับ ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวของเราล้วนเลยนะศัตรูเนี่ยจะเป็น Mobile Suit สีเขียวนะครับ เราก็ต้องเตรียมทีมสีแดงของเราให้พร้อมนะครับ แล้วก็สำหรับการลง Battle Rush เนี่ย พอเราลงไปแล้วเนี่ยเลือดนะครับ HP ของ Mobile Suit เราเนี่ย มันจะไม่ recover หลังจากที่จบด่านนะครับ ก็ต้องรอให้ ลุยให้หมดไปก่อนนะครับ แล้วก็ตายไปอะไรแบบนี้ แล้วก็มันจะ recover HP กลับมาได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะ reset ตอนช่วงตี 2บ้านเรานั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็ reset ครั้งหนึ่งก็น่าจะ ถ้าทีมไม่ยากเกินไปนะของบอสนะครับ ก็น่าจะผ่านได้นะครับสำหรับของรางวัลเนี่ย รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจ้า Mobile Suit SR M รหัส M0199 นะครับบอลบอย <laughs> แล้วก็มีพวกเพชรนะครับ แล้วก็เป็น Achievement ต่างๆ น่าจะมีฉายา ใน ด่าน Extra Stage นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าฉายาจะเป็นอะไรนะครับ ส่วนด่านเนี่ย ก็สำหรับด่าน Extra นะครับ เราน่าจะต้องได้สู้กับทีมบอสทีมนี้นะครับ เป็นทีมสีเขียวชุดนี้แหละ ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไรนะ ตรงนี้นี่ไม่ confirm 100%นะครับ เอาเท่าที่คุ้นเคยนะ จากที่เคยเห็นใน JP มาน่าจะเป็นทีมชุดนี้แหละนะครับ ก็จะมีตัว Double Zeta นะครับ มี DO นะครับ มี New Gundam นะครับ แล้วก็ตัวหุ่นกระจิกกระจอกอีก 2-3 ตัว <laughs> ไอตัว UR อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรไม่รู้อะคุณของชา นะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว SR 2 ตัว แต่ว่าที่โหดๆเลยเนี่ย รู้สึกจะเป็น DO นี่แหละนะครับ ที่มันจะหลบค่อนข้างเก่งนะครับ ที่ตอนนั้นยุคของ JP เนี่ยเขาหาคนขับสายยิงกับหุ่นที่แบบเพิ่ม accuracy มายิงกันเลยนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่คิดว่า มาเล่นมาปรับลง global เนี่ยอาจจะไม่ยากขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งต้องรอดูว่าดีโอมันจะหลบเก่งขนาดไหนนะครับ เพราะว่าไอตัวหุ่นดีโอเนี่ย ถ้ามันหลบแล้วปกติแล้วมันจะ heal นะไอตัวเนี้ยนะครับ อาจจะต้องหาตัวที่มี ulti ดีๆหน่อยนะครับ มาคอยเคลียร์มัน นะ ทีนี้มาดูในส่วนของตู้กาชานะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ไซโค ซาคุนะครับ ไซโคซาคุรหัส M0129 นะครับ แล้วก็ Pilot นะครับดาริลลอเรนรหัส C0173 นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีแดงสายยิงแถว 3 นะครับ ยิงลูกระเบิดนะคล้ายๆกับเอสกันดั้มแต่ตัวนี้เป็นสายสีแดง ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยบอกตรงๆว่าใน arena เกิดยากมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้สายสีน้ำเงินมันสุดเลยอะ่ะ คือโหดมากแต่ละตัวนะครับ มีทั้งตัวหลบ มีทั้งตัวยิงหมู่ มีทั้งตัวแบบแทงใช่ไหม <laughs> คือครบหมดเลย บอกเลยว่าสีแดงตัวนี้ถ้าใครจะสุ่มมาคาดหวังใน arena นะ คงไปได้ยากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมเขียวมันมีไม่เยอะนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าถ้าจะเอามาลงในด่านเนี่ย ก็อาจจะช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีแบบตัวแดงเก่งๆเนาะ แต่คิดว่าคงไม่น่าจะได้เล่นเท่าไหร่หรอกนะครับ มาดูในส่วนของการจัดทีมนะครับ เดี๋ยวเตรียมรออีเวนต์เนอะก็แน่นอนต้องเล่นทีมแดงเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเอาไว้ก็คือมีซาคุ2ตัวนะของผมเป็นซาคุ2กับซาคุ1นะครับ แล้วก็มีนาราทีฟกันดั้มนะ ตัวนี้ก็ custom 9มาแล้ว กับ หุ่นแฮมม่าแฮมม่านะครับ แล้วก็ตัว SR อย่างเจ้านี่ จิมนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่า ตัวนี้จะกด custom 10ได้หรือเปล่า เหมือนตัว SR ยังเหลืออยู่นะ คิดว่าจะใช้ทีมประมาณนี้แหละ อีกตำแหน่งหนึ่งกำลังดูอยู่ว่า อาจจะต้องอัดตัวนี้หรือเปล่า ตัวเพิ่มแม่นน่ะ ชื่ออะไรนะ ระดับ UR ตัวนี้นะครับ นี่ Delta Plus นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเสริม Accuracy ได้อีก 15% เวลา ulti ใช่ป่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ ulti บ่อยหรือเปล่า คือต้องไปลองสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ คร่าวๆเนี่ย ทีมน่าจะพื้นฐานประมาณนี้แหละ นะคิดว่านะครับ เดี๋ยวอาจจะ เติมตัวสีอื่นๆลงไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อ เพิ่ม damage นะครับ เพราะดูแล้วบอสมันน่าจะเน้นเรื่องการหลบเก่งมากกว่าตีแรงนะ ต้องรอดูอีกทีนึงนะ เพราะว่าปกติในด่าน Battle Rush เนี่ยศัตรูมันจะ ตีไม่ค่อยแรงนะ <laughs> คือคิดว่าปกติจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง นะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ